ด่าเช้าด่าบ่ายถามเพื่ออะไร เมียชาคริตพา home tour เปิดบ้านหลังใหญ่อลังการที่กำลังสร้างเดือดซัดผัวบ้านแทบแตกด่าเช้าด่าเย็น ถามทำเพื่อโกรธสุดบอกต่างกันฟ้ากับเหวแค่สวนราคาเท่าบ้านแล้ว กำลังสร้างบ้านหลังใหญ่โตอลังการการสร้าง ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีดูเหมือนพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม จะถูกศรีภรรยาแอนภัทธิราบ่นเช้าบ่นเย็นเพราะความบานปลายไม่มีที่สิ้นสุดโดยล่าสุด 30 มิถุนายน 2566 สาวแอนเปิดคลิปทำบ้านไซส์เพื่อด่าเช้าด่าเย็นบ้านแทบแตกไอคริต Renovate EP 11 โดยคุณภรรยาเริ่มตั้งแต่พาไปดูตั้งแต่ประตูบ้านทุกครั้งเราก็บอกว่า จะเอาแบบประหยัดประหยัดเข้าออกได้มีประตูรั้วอัตโนมัติขอแค่นี้คำว่า renovate ของพ่อกับของแม่ไม่เหมือนกันนิดเดียวเองชนิดที่ว่าฟ้ากับเหว ทางเราะมีห้องหน้าประตูไว้วางบิลรับเช็คแต่ไม่มีคนอยู่ถามเลยว่าทำเพื่อ นอกจากนี้ยังทำโรงเก็บรถแล้ว แต่มีเบรกว่าถ้ารถยังไม่มีแล้ว จะทำทำไมเลย เตรียมเอาไปทำที่พักทุเรียนแทนและเก็บสต็อกของต่างๆ เขาอยากได้รถแต่ยังไม่ได้ซื้อเลยซื้อล้อมาก่อน แต่มีการทำสไลเดอร์ทางโค้ง เพื่อปาร์ตี้หมูกระทะจนต้องลั่นว่าเพื่อ เอาจริงๆทำบ้านขนาดนี้คงไม่ได้ซุปเปอร์คาร์เร็วๆนี้หรอก เราก็เข้าใจเขานะเขาเป็นคนหาเงินเขาอยากได้สิ่งนี้เขาต้องทำงานเหนื่อย10 เท่า เราบอกอยากได้สิ่งนี้ทำงานให้เหนื่อย3 เท่าแล้วลดสเกลลงมาได้ไหมเขาบอกไม่ได้ฉันทำได้เพื่อให้ลูกมีสุขสบายผู้ชายแบบนี้หาจากไหนได้อีก มีรถขนทรายมาอีก 20 คันรถเพื่อลงต้นไม้ในฝันที่ชาคริตอยากได้ซึ่งบอกเลยว่าราคาสวนเนี่ยซื้อบ้านได้สวยๆใหญ่ๆ ได้เลยหลังหนึ่งจนน้องโพลูกชายถึงกับถามเลยว่าทำไมบ้านเรามันใหญ่มากเลย ขณะที่สระว่ายน้ำก็เป็นปัญหาใหญ่ของเรา เพราะเขาต้องการหิน ต้องเป็นหินพิเศษ แพงเป็นพิเศษ เขาจะบอกเพื่อเป็นที่ถ่ายทำให้เช่าส่วนตึกที่พ่อจะทำเป็นคลับเฮาส์ปาร์ตี้แต่ให้ไปเช่าออฟฟิศอยู่ข้างนอกเพื่อพอดูราวบันไดอันนี้โกรธมากโกรธจริงๆเหล็กเส้นอิตาลี chandelier ราคาขอปาดเหงื่อเลย พร้อมทั้งยังบ่นอีกรัวๆอีกหลายที่จับบานประตูข้างละ 10,000 บาท เฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากอังกฤษและอื่นๆ เรียกว่าเป็นคลิปพาบ่นบ้านที่แท้ทรู